เรียบร้อยครับพี่น้อง ได้งานอีกแล้วครับล้อตกขอบถนน เออนึกว่ามันจะขึ้นง่าย ที่ไหนได้ครับขอบถนนมันชันครับผมเออ นี่ครับ ได้งานอีกแล้วเดี๋ยวมาดูว่าจะขึ้นยังไง อีกแล้วครับวันๆมีแต่คอนเทนต์เดี๋ยวหนุนทิศทางล้อบังคับทิศทางล้อแบบนี้ดูครับว่าจะขึ้นหรือเปล่าครับ น้ำยางก็เริ่มล้นแล้ว อ่ะไปกันต่อ ไป อ่าตอนนี้ก็ให้พี่เอกมาลากลูกออกก่อนนะครับเพื่อเป็นการที่ไม่เสียเวลาไม่เกะกะรถที่จะมาลากมายกครับผม ไปเลยครับพี่เดี๋ยวปั๊มลมแป๊บนึงครับ อ่า นี่เลยครับผม ให้พี่เอกลากออกไปก่อนครับ
ลงขวาไป
นี่ครับผู้ช่วยของเราลุงชัย ก็นายหัวรถเต้นเจได้ก็
นะ
เต้นเจได้ก็
โจ
พี่โอพี่โอ
โจโจ
พี่โอกับลุงชัยครับผม โอ้ถ้าคนเดียวว้าวุ่นเลยครับผมขายกันต่อ นี่ครับผมตอนนี้รถวินมาถึงแล้วครับ ส่วนตรงโน้นจะเป็นรถเครนเดี๋ยวรถเครนมาประคองที่ท้ายครับผม แล้วก็ให้วินลากเดินหน้าขึ้นมาเลยครับ ติดตามชมกันต่อครับผม นี่ครับรถเอียงตะแคงตกขอบถนนแบบนี้ครับ นี่ครับตกขอบถนนครับ นอนขอบถนนทั้งหน้าทั้งหลังเลย ไปดูฝั่งโน้นกันครับ นี่อีกฝั่งครับมาดูกันว่าจะเอาขึ้นกันยังไงครับผม นี่ครับผมตอนนี้รถวินก็เริ่มลากสายแล้วนะครับ นี่เลยครับ เดี๋ยวสายตัวนี้เขาจะไปเกี่ยวประคองขอบดำตรงนั้นไว้นะครับผมก็นึกภาพไม่ออกเหมือนกันว่ารถวินก็จะดึงกันยังไงและรถเครนสามสิบตันตัวนี้จะดึงกันยังไงครับผมติดตามชมกันต่อครับผม
รถมาตรงด้วย
เดี๋ยวรอบแรกนะครับก็จะเอารถวินเกี่ยวโซ่ประคองดำตรงนี้กันรถหายไปทางโน้นนะครับและด้านหน้าจะลากด้วยกับรถเครนครับผม
สองสี่ผสม น้ำมันผสม ลม สองสี่อ่ะ
ขอดูก่อนครับวิธีแรกครับผม ว่าจะขึ้นหรือเปล่าครับ
โอ้ โอ้
ง่าย แค่นี้เอง
ไม่คุณไปดูคุณไม่ช่วยอ่ะเรียบร้อย มันก็แผลไปเรื่อยๆไงใช่เลยใช่ เพราะเป็นคนช่วยอ่ะแผล
เหมือนเขาอ่ะเหมือนที่ว่าข้าวกิน
นี่ครับตอนนี้และแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ออกเลี้ยวขวา เลี้ยวไปอยู่ซ้ายมือยกพ่วงอยู่นั่นแหละคนท้อแล้วไม่ไงหรอกคนเรามัน
เออ นี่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 โอ้ ขอบคุณพี่เอกที่อยู่รอนะครับ และพี่โอแล้วก็พี่ใจด้วยครับ โอ้และ
ลืมเชื่อนะ
มันเชื่อไป
และครับและชาวบ้านกลุ่มยางแถวนี้นะครับ โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ประธานสองคนด้วย
ด้วย
อ่าโอเคครับ